สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม 2566 ติดตามอัปเดตข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้ข่าวก็เป็นเรื่องของการเน้นตลาดซื้อขายนักเตะนะโยงกับผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเนี่ยหลายคนเลยนะครับเมื่อวานนี้มีชื่อของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่ว่าสื่อเนี่ยออกมาปฏิเสธแล้วครับบอกว่าสเปคยังไม่ได้โดนใจบาร์ซ่านะก็ไม่ได้ให้ความสนใจแม้ว่าทางฝั่งเอเย่นนักเตะเนี่ยจะมีการเสนอให้ก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีชื่อของอเล็กซ์กาเซียนะจากคิโรนานักเตะเนี่ยออกมาพูดเองเลยว่ามีความฝันอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่านี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วยนะครับรวมไปถึงอเล็กซ์บาเอนาจากบียาเบรอัลนะก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับชื่อหน้าอเล็กซ์เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าใครที่ดูจะเหมาะที่สุดแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ส่วนตัวรุกครับดูเหมือนว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะจริงจังกับซาวิโอปีกซ้ายของคิโรนาที่โชว์ฟอร์มดีในฤดูกาลนี้ครับ สื่อบอกว่าเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรครับได้มีการติดต่อไปหาตัวแทนของนักเตะแล้วด้วย นะวัย 19 ปีครับอาจจะมองไปที่การเสริมเพื่ออนาคตเลยนะครับแล้วก็มาดูอาการบาดเจ็บของโรนัลด์อาราโคกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างได้รับจากเกมไหนแล้วก็ใครที่ถามถึงหลุยส์ซัวเรสวันนี้ผมมีความคืบหน้ามาฝากนะครับก็เห็นข่าวเงียบๆไปนะแฟนๆก็ถามว่าจะได้เห็นเล่นกับเลโอเนลเมสซี่หรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังข่าวนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้กันหน่อยคนละ1ไลค์รัวๆเลยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเว็บไซต์ Score ครับอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณาคั่นครบทุกคู่ครบทุกลีกใหญ่ฝากใช้งานด้วยแล้วก็มีกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลครับให้ทัศนะฟันธงสกอร์โดยผมแล้วก็กูรูอีกหลายๆท่านนะครับใครที่ชื่นชอบการฟันธงการ ให้สกอร์คู่ใหญ่ๆจากผมเนี่ยก็เข้ากลุ่มกันได้ add ไลน์ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนใครสนใจลงสปอนเซอร์ต่างๆก็ติดต่อ inbox เข้ามาในเพจได้นะครับเรื่องแรก เอาเรื่องของซัวเรสมาฝากก่อนก็เมื่อวานนี้โอ้โหมีการยืนยันจากหลายสื่อแล้วนะครับว่าซัวเรสได้ทำการเซ็นสัญญาเบื้องหลังกับอินเตอร์ไมอามี่แล้ว นะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยทำการแยกทางกับเกรมิโอต้นสังกัดปัจจุบันในลีกบราซิลนะครับก็จริงๆเนี่ยสัญญากับเกรมิโอ จะมีจนถึงช่วงซัมเมอร์คือเดือนมิถุนายนแต่ว่าซัวเรสเนี่ยก็ยกเลิกเลยนะใน 6 เดือนที่เหลือเป็นการยินยอมพร้อมใจของทั้ง2ฝ่ายครับเพื่อจะไปเซ็นสัญญาเป็นเวลา 1 ฤดูกาลแล้วก็บวกออปชั่นอีก1 ปีนะเป็นการเซ็นแบบ1+1 กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ The Athletic UK ที่เป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยก็ออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแฟนๆก็จะได้เห็นซัวเรสครับเล่นเคียงข้างกับเมสซี่อีกครั้งหนึ่ง นะใครที่คิดถึงครับภาพเดิมๆภาพวันๆที่เคยเกิดขึ้นที่บาร์ซ่าเรากำลังจะได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งอันนี้ถือว่าโอ้โหเป็นข่าวที่ตื่นเต้นนะครับก็ถามว่าซัวเรสไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยจะช่วยยกระดับทีมได้ไหมมุมมองผมที่ผมดูอินเตอร์ไมอามี่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือผมว่าปัญหาของพวกเขาคือเรื่องของการจบสกอร์จริงๆนะครับคือหลายๆครั้งเนี่ยมันต้องไปฝากความหวังไว้กับเมสซี่มากเกินไปแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมีซัวเรสมาอยู่ด้วยโอเคแหละอายุอานามซัวเรสเนี่ยอาจจะ36แล้วนะครับแต่ว่าคือการจบสกอร์ของซัวเรสเนี่ยคลาสบอลชั้นเชิงของเขาอ่ะผมว่าเขายังสุดยอดอยู่นะครับแต่ว่าจะไปคาดหวังว่าโอ้โหจะต้องวิ่งเร็วนะจะต้องแบบ speed จี๊ดจ๊าดเหมือนกับแต่ก่อนมันก็คงทำไม่ได้แล้วนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยนะพอดีเสียงนาฬิกาปลุกนะครับก็เดี๋ยวรอดูเลยในเดือนมกราคมนี้นะซัวเรสก็จะร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ครับไป pre-season ด้วย นะจะได้เห็นปีกขวาเมสซี่แล้วก็หน้าเป้าซัวเรสนะครับรอติดตามเลยนะก็ให้กำลังใจนะครับอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเผลอๆนี่อาจจะแขวนสตั๊ดกับอินเตอร์ไมอามี่ทั้งคู่เลยก็ได้นะ นะครับ มาดูโรนัลด์อาราโคกันหน่อยนะก็โอ้โหมีอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่า กระดูกบริเวณแก้มเนี่ยมีอาการแตกร้าวนะจากเกมที่ชนะแอตเลติโกมาดริด1-0ครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นจังหวะที่เข้าประทะกับมาร์กอส ยอเรนเต้ช่วงท้ายเกมแล้วนะเหมือนกับอาราโคก็เสียหลักล้มครับ นะตอนที่ไปเข้าประทะนะแต่ว่าเอายอเรนเต้ไม่ลงครับตัวเองเนี่ยล้มลงไปแล้วก็เหมือนโดนสตั๊ดฟาดที่แก้มด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นช็อตนี้นะครับก็เลยทำให้โอ้โห กระดูกแก้มร้าวนะแตกร้าวนะครับแต่ว่ามันเป็นอาการที่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นไฟบังคับว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับสื่อก็เลยบอกว่าอาราโคเนี่ยจะใช้วิธีการใส่หน้ากากลงสนามนะโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดครับคือนักเตะเนี่ยเขาเป็นคนเลือกเองนะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดผ่าตัดมันก็จะเป็นการผ่าแบบ การผ่าตัดเล็ก นะครับแค่แบบเอาให้กระดูกมันสมานกันนะก็จะต้องพักฟื้นนะประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดใส่หน้ากากเอาเนี่ย สิ่งที่ต้องทนคืออะไรสมมุติว่ามีจังหวะกระทบกระทั่งเนี่ย คุณจะต้องทนกับอาการบาดเจ็บ นะคือมันจะเจ็บแน่ๆคือต่อให้คุณใส่หน้ากากป้องกันเนี่ยแต่มันก็จะเจ็บอะ อาราโคก็เลือกไปเวนั้นเลยนะครับคือ นะผมก็ไม่รู้สึกแปลกใจนะกับ สิ่งที่เราเห็นจากอาราโคคือเขาเป็นคนแบบมุ่งมั่นทุ่มเทเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาต้องผ่าตัดเนี่ยมันก็จะลงสนามช่วยทีมไม่ได้นะครับขอเลือกทนกับ ความเสี่ยงที่จะเจ็บ จากการใส่หน้ากากลงเล่นดีกว่าแต่ขอให้ได้ช่วยทีมช่วยบาร์ซ่าในช่วงเวลาสำคัญ นะครับนี่ถือว่าเป็นแบบหัวจิตหัวใจนักสู้ของแท้นะก็น่าจะใช้เวลาในการพักฟื้นครับประมาณสัก 3-4 สัปดาห์นะประมาณเดือนนึงนี่แหละก็น่าจะกลับมาปกติอาราโคนี่ไม่เคยแบบ ร่างกายไม่มี อุปกรณ์ป้องกันเลยนะเดี๋ยวก็พันมือนะครับเดี๋ยวก็พัน ไหล่เดี๋ยวก็พันนิ้วนะนี่มาใส่หน้ากากอีกโอ้โหคือมีบาดเจ็บตลอดนะมีอะไรแบบ อยู่ที่ร่างกายตลอดเลยนะครับอ่ะก็ นี่คือนักเตะที่เรียกได้ว่า ใจสู้คนหนึ่งของบาร์ซ่านะก็น่าจะต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีมแบบยาวๆเลยครับจนกว่าที่มาร์คอังเดรแทร์สเตเกนเนี่ยจะหายเจ็บกลับมานะครับอ่ะ จากอาราโคครับเราไปดูคนนี้ดีกว่าก็น่าจะเป็นดีลที่แฟนๆบาร์ซ่า รู้สึกตื่นเต้น นะครับกับ ซาวิโอหรือว่าที่บราซิลเนี่ยเขาเรียกว่า ซาวินโย นะคือชื่อบราซิลเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้นะมีแบบโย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 นะครับก็จากการรายงานของ2สื่อนะ confirm ตรงกันครับทั้งมุนโดเดปอร์ติโบแล้วก็ทาง DRO Sport นะครับเขาบอกว่าทางเดโก้ครับผู้อำนวยการ สโมสรของบาร์ซ่านะมีการติดต่อครับพูดคุยไปยังตัวแทนของนักเตะแล้วนะแสดงความสนใจครับในตัวของ ซาวิโอเนี่ยอย่างจริงจัง ติดต่อไปแล้วครับพูดคุยกันแล้วนะแล้วก็แจ้งกับตัวแทนของฝั่งทางนั้นไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราสนใจในตัวคุณนะมีรายละเอียดยังไงมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมเนี่ยมากน้อยขนาดไหนหลังจากที่ซาวิโอครับทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับคิโรนาในฤดูกาลนี้16 นัดยิงไป 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักของคิโรนาเลยนะทำให้ทีมเนี่ยโอ้โหขึ้นมาอยู่หัวตารางแล้วก็ได้รับการยกให้เป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ลาลีกาด้วยนะครับปัจจุบันนี้อายุ 19 ปีคือซาวิโอเนี่ยเขาไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของคิโรนานะสัญญาเขาเนี่ยเป็นสัญญายืมตัวนะครับมาจากทางทรัวสในลีกฝรั่งเศสแต่ว่า กลุ่มเจ้าของเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปนะเจ้าของเดียวกันกับแมนซิตี้ด้วยกับคิโรนาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการเจรจามันก็อาจจะต้องติดต่อผ่านทัวร์นะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสื่อบอกว่าเดโก้มีการจัดการแล้วนะครับก็คาดหวังว่าจะดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ของปี 2024 ก็คือช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะจะยังไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะครับคือ ตลาด มกราเนี่ยเราน่าจะได้ลุ้นแค่คนเดียวนั่นก็คือ ทางวิกตอร์โรเก้นะครับคนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวไปรอในช่วงซัมเมอร์แต่ผมว่า กับทีมขุมกำลังตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขาดนะแม้ว่าจะไม่มีกาบีแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ากองกลางมันก็ไปต่อได้จนจบซีซั่นถ้าเกิดว่าไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า มันก็ต้องมองเผื่ออนาคตด้วยนะซึ่งซาวิโอหรือว่าซาวินโยเนี่ยนะก็ตอบโจทย์บาร์ซ่าเลยครับ หลักๆตำแหน่งเขาคือเป็นปีกซ้ายนะแต่ว่าผมไปดูประวัติมาละ เคยเล่นปีกขวาด้วยนะแล้วก็สามารถเล่นเป็น false nine ได้เหมือนกันโอ้โหอันนี้ถือว่ามีความหลากหลายนะเล่นได้หมดเลยในแผง เกมรุก นะครับ เรื่องของค่าตัวเนี่ยสื่อเขาก็ประเมินเอาไว้นะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 40-50 ล้านยูโรโอ้โหก็ถือว่า ราคาแรงอยู่แต่เข้าใจได้ครับเพราะว่ามันดูมีแบบ potential ที่จะเติบโตต่อได้นะครับแล้วมันมีบทสัมภาษณ์ของเดโก้ด้วยนะคือเขาไปพูดถึงซาวิโอครับกับลีกบราซิล กับสื่อบราซิลนะเอสปอร์เต้นะครับเดโก้เนี่ยบอกว่าฟุตบอลสเปนชอบนักเตะประเภทเนี้ยประเภทเดียวกับซาวิโอก็คือมีความสามารถในการเลี้ยงบอล ผู้คนเนี่ย ชอบที่จะได้เห็นฟุตบอลที่สวยงามพร้อมไปด้วยผู้เล่นที่มีคุณภาพทางเทคนิคและซาวิโอก็เหมาะสมนะกับประวัติความเป็นมาของฟุตบอลสเปนเขากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอาชีพแล้วก็ได้รับความสนใจเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีอนาคตมากและถ้าเกิดเขายังคง ทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปตามแนวทางการเติบโตเขาก็จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในสเปนได้นี่ก็คือผู้ชื่นชมเลย นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่บาร์ซ่าเนี่ยนะล็อกเป้าเอาไว้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีการเซ็นวิกตอร์โรเก้ตำแหน่งกองหน้าแล้วถ้าไปเอาปีกซ้ายอย่างซาวิโอมาได้คนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยนะก็หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเฟรันตอเรสนะครับเช้านี้ครับทางอาร์สครับสื่อของสเปนนะแต่ว่า จะบอกเพื่อนๆว่าต้องกองก่อน นะครับ คนที่รายงานเนี่ยคือ จอร์ดี้คิมิเนสเป็นผู้สื่อข่าวของอาร์สเขาบอกว่าเฟรันตอเรสเนี่ยเริ่มที่จะไม่โอเคกับสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองในทีมบาร์ซ่าแล้ว นะหลังจากที่ได้รับรู้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมที่จะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยอีกหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นโรเก้ ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยก็จะกระทบเขาแหละเพราะว่าจากเดิมที่เคยได้เป็น backup ของเลวานเนี่ย เดี๋ยวโรเก้มา เฟรันก็จะตกอยู่เป็นแบบตัวเลือกในลำดับ3ลำดับ4นะครับ ปีกซ้ายที่เคยได้เล่น ถ้าบาร์ซ่ามีการไปเอา คนใหม่เข้ามาเนี่ยอย่างถ้าไปเซ็นกับซาวิโอมันก็จะกระทบกับเฟรันตอเรสอีกเหมือนกันนะครับเขาก็เลยเริ่มคิดไปถึงเรื่องของการย้ายทีมอาร์สบอกว่าเฟรันเนี่ยไม่ปิดโอกาสย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้หรือในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าถ้าเกิดมีทีมที่ น่าสนใจเนี่ยทำการติดต่อเข้ามานะครับเรื่องของค่าตัวบาร์ซ่าก็ตั้งเอาไว้ไม่แพงครับประมาณ 40-50 ล้านยูโร นะครับ ก็ คือถ้าถามผมนะเฟรันเนี่ยบางคนเราอาจจะไปคาดหวังกับเขา แบบเป็นอย่างมาก มันเคยมีบทสัมภาษณ์ตัวหนึ่งเฟรันเขาบอกว่า ผมเนี่ยก็หนักใจเหมือนกันนะเพราะว่าหลายคนลืมไปว่าผมก็ยังคงเป็นผู้เล่นอายุน้อยคือเขาเพิ่งอายุ 23 นะครับแต่ว่าเราได้ยินชื่อชั้นได้ยินชื่อเขามานานเราก็เลยลืมมองตรงจุดนี้ว่าเฮ้ย23 ปีเนี่ยมันควรจะแบบแบกทีมได้แต่ความจริงมันไม่ใช่ นะครับคือถ้าท้ายที่สุดเฟรันเลือกที่จะย้ายออกเนี่ย ผมก็เข้าใจได้ นะเพราะว่าเขาก็คงอยากจะออกไปหาโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยให้กับตัวเองคือเฟรันเนี่ยเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นได้นะถ้าเป็นแบบระดับรองลงมาหน่อย ไม่ใช่แบบระดับท็อปเนี่ยเขาเป็นตัวจริงได้แน่ๆ แต่กลับว่ากับทีมใหญ่หรือกับบาร์ซ่าเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้โอกาสนะครับคือในช่วงที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าชาบีเนี่ยก็พยายามส่งเขาลงเล่นตลอดแต่ว่ามันก็มีทั้งช่วงที่เล่นดีกับช่วงที่เล่นไม่ดี แต่ช่วงที่เล่นไม่ดีเนี่ยมันดันเยอะกว่ามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยตกอยู่ในสภาวะของการเป็นตัวสำรอง นะก็เห็นใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเลือกจะย้ายเนี่ยก็เข้าใจได้ แต่ว่าจากอาร์สนะครับก็ยังต้องกรองหน่อย ส่วนดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับที่รายงานไปเมื่อวานนะว่าตัว ฝั่งของนักเตะเนี่ยมีการเสนอให้บาร์ซ่าเป็นสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสื่อบอกบาร์ซ่าก็ทำการปฏิเสธแล้วเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่สเปคยังไม่ตรงใจยังไม่ตอบโจทย์นะครับแต่คนที่มีข่าวในวันนี้เอาคนแรกก่อน นะก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคืออเล็กซ์บาเอนาของบียาเรอัล วีรกรรมที่แฟนๆน่าจะจำได้ขึ้นใจก็คือไปดักต่อยเฟเดริโกวาเวเดของเรอัลมาดริดโอ้โหตอนนั้น <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มในสนามจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักของบียาเรอัลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็น มิดฟิลด์นะเล่นได้หลากหลายครับเล่นได้ทั้งตัวรุกแถมยังเล่นเป็นปีกได้ด้วยหลายๆครั้งเนี่ยโดนจับโยกไปเล่นเป็นปีกนะก็ทาง Diario Sport ครับบอกว่าชาบีเอนันเดส นะ เทรนเนอร์ของบาร์ซ่าเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบบาเอน่าเป็นการส่วนตัวนะแล้วก็อาจจะแบบ แนะนำให้บอร์ดบริหารคือชาบีเนี่ยมีหน้าที่ในการ list รายชื่อนักเตะ ที่เขาสนใจที่เขาอยากได้มองว่าเล่นกับทีมเข้ากับระบบได้แล้วก็ส่ง list เนี่ยไปให้กับทางเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรคัดกรองอีกทีหนึ่งว่าใครเป็นไปได้ค่าตัวของใครที่จับต้องได้นะแล้วเดโก้ก็จะเป็นคนเอาไปจัดการต่อ นะครับ สื่อบอกว่า บาเอน่าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญานะคือเขาเพิ่งต่อสัญญากับ BRL ครับถึงปี 2028 ค่าฉีกเนี่ย มูลค่า 60 ล้านยูโรแต่สปอร์ตอ้างว่า BRL พร้อมปล่อยในราคาแค่ 20-30 ล้านยูโรโอ้โห ถ้าราคานี้จริงๆเนี่ยแม่งโคตรน่าโดนเลยนะคือผมเห็นแล้วอะบาเอน่า อย่างแรกเลยแม่งมีเลือดนักสู้คล้ายๆกับกาบีเลย นะครับคือผมไม่ได้พูดประชด เพราะว่าเขาเคยไปดักต่อยบอลเบเด้นะแต่มันเล่นแบบใจสู้จริงๆลองไปเปิดคลิปดูในสนามนะครับคือกล้าได้กล้าเสียกล้าแลกแล้วมีความห้าวนะเทคนิคดีมีชั้นเชิงนะครับแล้วก็เกมรุกได้เกมรับอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่ก็ไม่แย่อันนี้คือคนแรกอเล็กซ์บาเอนาที่ชาบีเนี่ยก็น่าจะเป็นคน request เองนะครับส่วนอีกคนนึงอเล็กซ์เหมือนกันแต่เป็นอเล็กซ์กาเซียของคิโรนา คือจุดเริ่มต้นของข่าวนี้เนี่ยมันมาจากบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวเองนะครับเขาออกมาบอกว่าผมเนี่ยอยากจะเล่นให้กับบาร์เซโลนา เป็นสโมสรที่ผมติดตามมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็เป็นสโมสรที่ผมเนี่ยชื่นชอบมาตลอดด้วยโอ้โห หลายคนมีความฝันครับแต่พวกมึงเสือกมามีความฝันกันในวันที่บาร์ซ่าไม่มีตังค์ <laughs> นะครับก็อเล็กซ์กาเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ผลงานดีนะในปีนี้นะครับ15 นัด 3 ประตูกับ 4 แอสซิสต์โอ้โห คือคิโรนาเนี่ยจะเป็นทีมในแบบที่มันไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แต่จะเป็นทีมที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันยิงประตูช่วยกันแอสซิสต์นะครับ เป็นแบบทีมที่เล่นเป็นทีมอ่ะเป็นเน้นเรื่องของทีมเวิร์กนะแล้วก็กาเซียก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญตอนนี้อายุ 26 ปี สัญญาของเขามีกับคิโรนาเนี่ยถึงปี 2026 นะครับในเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยประเมินราคาไว้ที่ 10 ล้านยูโรแต่น่าจะแพงกว่านั้นถ้าเกิดมีการย้ายทีมจริงๆ นะครับพอออกมาพูดแบบนี้เนี่ยโอ้โหโดนเลยครับ โดนใครรู้ไหมครับโดนผู้จัดการทีม มิเชลครับของคิโรนาเนี่ยออกมาแบบ <laughs> ไม่พอใจบอกเฮ้ยมึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะคือมิเชลบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคุณต้องโฟกัสกับเกมการแข่งขันนะโอเคแหละนักเตะคิโรนาหลายคนจะอาจจะโฟกัสไปที่การเจอกับบาร์ซ่าในสุดสัปดาห์แต่ตอนนี้เราต้องมุ่งมั่นกับเกมโกปาเดเลก่อนผมคิดว่า ทางอเล็กซ์กาเซียเนี่ยทำผิดพลาดนะที่ออกมาพูดแบบนี้ว่าอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่ามันอาจจะกระทบกระเทือนเรื่องของ สภาพจิตใจก่อนที่จะเจอกันในสนามก็ได้ นะครับก็เพื่อนๆลองไปเปิดดูนะคือเล่นได้หลากหลาย นะแหละเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็ได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้แล้วก็เล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวกลางได้ด้วยนะครับเล่นเป็น CDM ได้ด้วย ตำแหน่งหลากหลายเลย นะอเล็กซ์กาเซียนะครับ ปิดท้ายวันนี้ครับที่ข่าวกับดาวรุ่งวัย 17 ปีนะหลังๆจะเห็นว่าบาร์ซ่าเนี่ยไปลงทุนกับพวกผู้เล่นอายุน้อยเข้ามาเยอะนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยนะก็ไม่รู้ทำไมนะครับสนใจกองกลางเยอะจังนะ จากการรายงานครับของสื่อหลายๆเจ้านะบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยพร้อมจะเปิดศึกครับกับแมนยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานเพื่อเซ็นสัญญากับลูคัสเบิร์กวัลมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 17 ปีชาวสวีเดนครับของสโมสรเยอร์การ์เดนส์ นะคือเบิร์กวัลเนี่ยย้ายมาจากบรอมมาปอชคาน่านะเล่นให้กับเยอร์การ์เดนส์ เมื่อปีที่แล้วค่าตัวตอนย้ายมาเนี่ย 900,000 ยูโรครับแต่ว่าฟอร์มเด่นมากเล่นไป 29 นัด 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ได้รับการจับตามองจากหลายๆทีมในยุโรปครับหนึ่งในนั้นเนี่ยคือบาร์ซ่าด้วยจุดเด่นของนักเตะ นะเป็นคนที่มีสภาพร่างกายแข็งแรงเทคนิคดีนะแล้วก็มี vision ในการจ่ายบอลที่แม่นยำราคาประเมินในท้องตลาดครับอยู่ที่ 3.5 ล้านยูโรนะก็จะแย่งกัน 3 ทีมครับบาร์ซ่าอินเตอร์แล้วก็แมนยูด้วย นะคือตอนนี้เรามีโนอาดาวิชนะที่กำลังโชว์ฟอร์มดีแต่ว่าบาร์ซ่าก็ นั่นแหละนะจะมีการแบบเซ็นเข้ามาเรื่อยๆครับไม่เคยขาดเลย กองกลางนี่เยอะมากหลายคนบอกเฮ้ยทำไมลามาเซียไม่ปั้นกองหน้าเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยแล้วก็ขอฝาก Easy VIP ครับเว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงเอาไว้ด้วยนะครับรวมถึงกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอล นะใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับอ่ะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ